รัฐบาลห่วงใยเร่งช่วยผู้ประสบภัยนะคะมาเริ่มต้นกันที่การช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในช่วงที่ผ่านมา
ครับ
มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้ตรวจเยี่ยมโรงครัวพระราชทานและมอบถุงยังชีพพระราชทานให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีค่ะโดยเมื่อวานนี้ณหอประชุมที่ว่าการอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีศาสตราจารย์พิเศษดร.สุรเกียรติเสถียรไทยในฐานะรองประธานกรรมการที่ปรึกษามูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยพร้อมด้วยนายฉัตรชัยพรหมเลิศรองประธานกรรมการมูลนิธิและนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์เลขาธิการมูลนิธิลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงครัวพระราชทานเพื่อให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ประกอบอาหารปรุงสุกสำหรับนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีมีนายสมบัติไตรศักดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีให้การต้อนรับโดยจัดตั้งโรงครัวพระราชทานเป็นเวลา 15 วันตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 20 ตุลาคม 2568 ประกอบอาหารปรุงสุกวันละ 2 มื้อคือมื้อกลางวันและมื้อเย็นจำนวนมื้อละ 3,401 กล่องค่ะ จากนั้นทางคณะเชิญถุงยังชีพพระราชทานของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาจำนวน 50 ถุงไปมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่หมู่ 4 หมู่ 5 และหมู่ 6 และเชิญถุงยังชีพพระราชทานไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 5 รูปณวัดบางปูนตำบลชีน้ำร้าย ส่วนที่จังหวัดสิงห์บุรีแบ่งการปกครองเป็น 6 อำเภอนะคะสำหรับที่สิงห์บุรีเป็นที่ราบลุ่มมีแม่น้ำสำคัญไหลผ่าน 3 สายก็คือแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำน้อยและแม่น้ำลพบุรีซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นแม่น้ำสายหลักในการรับน้ำจากภาคเหนือประกอบกับมีฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้น้ำล้นตลิ่งและเกิดสถานการณ์อุทกภัยมาตั้งแต่วันที่ 9 กันยายน 2568 ที่ผ่านมาใน 3 อำเภอ 6 ตำบล 4 ชุมชน 30 หมู่บ้านพื้นที่ทางการเกษตรได้รับความเสียหาย 100 ไร่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 1,862 หลังคาเรือนโดยร้อยละ 67.56 ที่ประสบอุทกภัยอยู่ในพื้นที่ตำบลชีน้ำร้ายอำเภออินบุรีปัจจุบันยังมีน้ำท่วมขังอยู่การได้รับถุงยังชีพพระราชทานและอาหารปรุงสุกจากโรงครัวพระราชทานมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยได้ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนและสร้างขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบภัยเป็นล้นพ้น